สวัสดีครับเพื่อนๆ ในอีกไม่กี่วันก็จะถึงงานโชว์รถ Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่ Impact Challenger เมืองทองธานี วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นี้นะครับ ข่าวล่าสุดรายงานว่า changan จะนำรถ Avatr หนึ่ง หนึ่ง และ หนึ่ง สอง ไปจัดแสดงโชว์ที่งาน Motor Show Expo เมืองทองธานีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ก่อนจะไปดูรถที่งาน Motor Expo วันนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้า Avatr หนึ่ง หนึ่ง รวมถึงอุปกรณ์สุดจึ้งที่ทางค่าย changan ได้ให้มานะครับ ก็ต้องบอกว่าการดีไซน์เจ้า Avatr หนึ่ง หนึ่ง ครั้งนี้นะครับ เป็นการดีไซน์ร่วมมือ กันกับ changan และทีมเยอรมนี จนได้เจ้า Avatr หนึ่ง หนึ่ง ที่มีความสวยงามโดดเด่น มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวหรูหราดู sport car luxury ซึ่งมาพร้อมกับพละกำลังแรงม้า ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็นรุ่นท็อป All Wheel Drive เป็นมอเตอร์คู่นะครับหน้าหลัง ทาง changan และดีไซน์ของเยอรมนีมิวนิกนะครับ ก็พยายามดีไซน์ให้มันมีความเรียบง่าย แต่โดดเด่นสวยงามและดูมีเสน่ห์ ทางด้านไฟหน้านะครับ ก็จะเห็นเป็นไฟหน้ารูปตัว X นะครับ ดีไซน์ของเจ้า Avatr หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ครับ เป็นการดีไซน์ที่อ่อนนุ่มเรียบง่าย แต่ดูแข็งแรง และสามารถลุยได้ มีล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เรามาดูที่สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นสปอยเลอร์แบบ pop-up นะครับ ก็คือสามารถยกได้หุบได้ ในส่วนของกระจกก็สามารถพับเข้าพับออกอัตโนมัติหุบได้ ประตูสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติ โดยที่เราเหยียบแป้นเบรกหรือว่ากดปุ่มสวิตช์ด้านข้างของประตูรถ เรามาดูที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential นะครับ มีความล้ำสมัย ด้านนอกของตัวรถนั้นมีจอขนาดใหญ่ไว้แสดงผลหรือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เพื่อให้คนขับสื่อสารกับคนข้างนอกข้ามถนน ดูมีความล้ำสมัย ในส่วนของไฟท้ายนั้นมาเป็นแบบเส้นเรียวเล็กคาดยาวทั้งบนล่าง ดูมีความทันสมัยและเป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว two-tone ดำปัดเงา มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ Avatr หนึ่ง หนึ่ง ดูมีเสน่ห์นะครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์และแบบ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จ สิบ นาทีวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตร สั่งงานเปิดปิดจากหน้าจอ โอเค เราไปดูกันต่อที่ภายในกันต่อนะครับ interior นะครับ ภายในนะครับก็จะมีความหรูหราแล้วก็ความสวยงามเก็บงานค่อนข้างดีนะครับ เบาะเป็นเบาะหนัง Nappa นะครับ สไตล์รถแข่ง sport car ทางด้านหน้าคอนโซลก็จะเป็น สาม จอนะครับ ก็คือเป็นจอแสดงผลคนขับ แล้วก็หน้าจอกลาง Infotainment แล้วก็หน้าจอ Private นะครับ มีระบบ Wireless Charger มาให้กระจกเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกเป็นกระจกแบบไร้ขอบนะครับเพื่อนๆ มีปุ่มเปิดปิดประตูอัตโนมัติ โดยไม่ต้องออกแรงผลัก วางเครื่องดื่มมาให้ สอง ช่องและแผ่นปิด เพิ่มความสะดวกสบาย มีที่พักแขนเรียบนุ่ม คอนโซลหน้าดูมีความหรูหรา เบาะแถวสองดูโออากว้างขวาง เบาะนั้นเป็นเบาะเหมือนกับรถแข่งนะครับเพื่อนๆ legroom ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของฝาท้ายสามารถตั้งสูงได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีสายชาร์จไว้ให้นะครับ ไว้ชาร์จรถยนต์ไฟสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ มีไฟ เอ ซี ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัติ Avatr หนึ่ง หนึ่ง มาพร้อมกับระบบทัชสกรีนนะครับ สามารถสั่งงานง่ายๆจากหน้าจอ เปิดปิดฝาถังไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงรถนะครับ ก็คือสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ประตูก็จะเป็นประตูแบบ pop-up นะครับ ก็คือสามารถหุบเข้าหุบออกได้นะครับ ในส่วนของเบาะสามารถเลื่อนได้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าเลื่อนได้อัตโนมัติ โอเค เรามาดูต่อที่พวงมาลัยนะครับ เราไม่ต้องออกแรงดึงเอง พวงมาลัยสวยงามกระชับมือนะครับ ระบบเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับ Wireless Charger ขนาดใหญ่ ภายนอกดีไซน์ด้านนอกเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ดูแล้วสวยงามโฉบเฉี่ยวเลยเลยทีเดียวนะครับ ดูมีความหรูหรา ดูล้ำสมัย ไฟ Sequential แล้วก็ Blind Spot ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ Sequential นะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องแช่เครื่องดื่มนะครับ เป็นตู้เย็น วัสดุภายในก็จะเป็นวัสดุแบบ soft touch นะครับ เป็นวัสดุเกรดดีบุนุ่มนะครับ กระจกอัตโนมัตินะครับ ดับเข้าเองอัตโนมัติ กระจกสามารถปรับขึ้นปรับลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตามองศาที่เราต้องการ ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันการสื่อสารระหว่างคนขับและคนที่อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นการแจ้งเตือนว่าสามารถ ต่อไปก็จะเป็นระบบ option การใช้งานรวมถึงสมรรถนะตัวรถและแบตเตอรี่ จะคุ้มกับราคาไหมที่ให้มา เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเจ้า Avatr หนึ่ง หนึ่ง หลังจากที่ดูภายในกันไปพอสมควรแล้วเกี่ยวกับอุปกรณ์ฟังก์ชันการใช้งานที่ค่าย Changan ได้ให้มา ชื่นชอบกันไหมครับ รถคันนี้ก็เข้าไปดูงานจริง เข้าไปดูของจริงนะครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ จะได้เห็นตัวเป็นๆกันสักทีแล้วก็จะได้หายสงสัยนะครับว่าเออมันดีจริงไหมและทนไหมแล้วค่า maintenance อยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องอลองเปรียบเทียบกับการดูแลรักษาในอนาคตต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอมา รีวิวรายละเอียดการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์ที่ทางค่าย Changan ได้ให้มานะครับ ก็พอหอมปากหอมคอครับ เราค่อยไปพบงานจริง ไปเจอของจริงที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนี้นะครับ ที่ใกล้จะเข้ามาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ หกหก นี้นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสอสัน ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness. But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch. Bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness. But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling, you keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.